เหตุการณ์เรื่อง Volkswagen เนี่ยดูเหมือนจะยังไม่จบแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่CEO เน้นเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็พุ่งเป้ามาเรื่องของการตัดลดคนงานปิด plant นะครับดราม่านี้หนักหนาเอาเหลือเกินนะครับหลังจากที่ทิศทางของ Volkswagen จะไปเน้นการประกอบรถไฟฟ้าแทนทำให้แรงงานนะครับไอ้ skill labor ที่อยู่ในเยอรมันเนี่ยตาม plant ต่างๆเนี่ยบริษัทเนี่ยเปิดมากว่า 86 ปีนะปีนี้ปี 87 นะฮะกำลังจะมีประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน พอปิดตัวเนี่ยคนงานถูก lay off เยอะมากนะฮะทั่วโลกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย 8,000 กว่าคนจะลดไปอีก3 plant นะฮะก็เยอะอยู่พอสมควรไม่บอกด้วยว่าใครจะโดนใครจะถูกหวยโดนไล่ออกนะครับก็บ้านเรานี่ก็มีนะช่อง 3 นี่ก็หนักนะตอนนี้พิษเศรษฐกิจมันหนักมากจริงๆนะมันกัดกินทุกๆอย่างเลยนะครับมันสังเกตเห็นแล้วว่าสายป่านที่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยช่วยดึงเอาไว้ในช่วงโควิดที่ผ่านมาหรือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มไม่ไหวกันแล้วนะครับ Volkswagen เองเนี่ยพอมาเจอระลอกนี้นะครับเจอโควิดก็ไปรอบหนึ่งระลอกนี้ไม่ไหวจริงๆนะฮะเรื่องของการ switch ตัวเองมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ skill ต่างๆนะคนงานต่างๆที่เขาต้องประกอบรถอ่ะไอ้พวกรถ combustion รถที่มันเชื้อเพลิงเผาไหม้เนี่ยมันไม่ต้องใช้ skill พวกนั้นแล้วอ่ะเพราะว่ารถไฟฟ้ามันค่อนข้าง simple นะฮะมันก็มีแบตเตอรี่มีอะไรมันใช้เทคนิคหนึ่งงั้น skill พวกนี้กลับไม่ได้ใช้นะครับทำให้คนเยอรมันเยอะแยะมากมายต้องตกงานนะฮะแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ไหวจริงๆค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็นำมาซึ่งการ strike งานนะตอนนี้ก็มีการ warning กันแล้วนะครับให้จับตาสถานการณ์ของ Volkswagen ที่ดีว่าจะ strike กันวันไหน strike หนักกันแค่ไหนนะครับแต่ว่าดู Volkswagen แกก็ไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายนะครับสิ่งที่ต้องจับตามองก็คือสภาการปกครองเนี่ยเขาจะมีอย่างนี้นะฮะผมพูดวิธีการปกครองของเยอรมันคือเยอรมันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเพื่อนๆที่อยู่เยอรมันถ้าผมพูดผิดเนี่ยก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> นี่ผมก็ไปศึกษามาเวลาเขาตัดสินใจโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสภาแรงงานอะไรเงี้ยนะฮะสหภาพแรงงานเนี่ยเขาจะมีตัวแทนฝั่งแรงงานครึ่งหนึ่งตัวแทนฝั่งบริษัทในบริหารครึ่งหนึ่งและก็มี mayor ก็คือมีตัวแทน2คนซึ่งเป็นคนชี้ขาดอีก2คนเนี่ยจะมาจากรัฐบาลท้องถิ่นหรือรัฐบาลกลางมันจะมีซ้ายกับขวาฝั่งนายจ้างฝั่งลูกจ้างแล้วมันก็มีตัวแทนรัฐบาลอยู่ตรงกลางนะครับดูเหมือนว่าครั้งนี้รัฐบาลเนี่ยจะเข้าไอ้2คนเนี่ยจะเอนมาทางลูกจ้างนะสหภาพแรงงานเพราะว่ามองว่าโอ้ปิดอย่างนี้ไม่เป็นธรรมนะแล้วก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยก็คือเมื่อ2คนเนี่ยมาอยู่ฝั่งอันนี้ผมคิดเองนะมันไม่อยู่ในข่าวเมื่อ2คนเนี่ยมันมาอยู่ในฝั่งของสหภาพแรงงานเนี่ยจะทำให้อะไรรู้ไหม แรงงานเนี่ยชนะเวลาโหวตกันเนี่ยมันจะชนะเพราะว่าโหวตชนะเนี่ยมันจะเกิดการต้องบังคับกันนะฮะงั้นหลายๆอย่างที่ผู้บริหารคิดแล้วต้องการจะลดค่าใช้จ่ายอาจจะทำไม่ได้แบบเต็มร้อยอาจจะได้ลดแค่บางส่วนซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับ Volkswagen มากๆเมื่อค่าใช้จ่ายมันจะกัดกินแบบนี้แล้วต้องแข่งกับรถจีนในสภาพที่จะต้องรักษาสมดุลรับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อคนงานแต่บริษัทมันไม่อยู่ในสภาวะที่จะรับผิดชอบใครได้เนี่ยหนักนะฮะเพื่อนๆมองว่ายังไงนะลองพิมพ์มาได้นะแต่ว่าผมมองว่าเหนื่อยพอสมควรเลยนะเพราะว่าสถานการณ์ไม่ดีจริงๆนะ เขายังไม่มีตัว EV อะไรที่ออกมาชัดเจนถึงแม้จะไป joint venture อะไรกันแล้วนะครับแล้วก็ชัดเจนเลยว่ายอดจีนตกนะฮะตลาดหลักคือที่จีนนะถ้าจีนตอนนี้ก็ไปซื้อรถไฟฟ้ากันเต็มบ้านเรายังซื้อเลยนะมอเตอร์โชว์นะมอเตอร์เอ็กซ์โปเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นน่าสนใจครับ Volkswagen หลังจากนี้แทบจะต้องติดตามสัปดาห์ต่อสัปดาห์หรือวันต่อวันกันไปเรื่อยๆนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะอันนี้อัปเดตล่าสุดครับก็มีการพูดคุยเรื่องของการ strike กันเกิดเข้ามาแล้วนะครับ